คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
เอาล่ะครับผมนะครับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องของเฮียหมีฟรีสปินนะหลังจากห่างหายกันไปนานนะไม่ได้เจอกันในช่องทางหลักมาตั้งเป็นเดือนสองเดือนเลยนะเพื่อนนะเออมันติดแดงนะเพื่อนนะ YouTube ใจร้ายผมเกินไปนะเออ เออเขากัดผมไปเลยนะเพื่อนนะสองเดือนผมก็เลยไปลงช่องหลักไอ้ช่องแบบลงช่องกิ๊กกี้มานะเพื่อนนะลงช่องรองผมมาแล้วมีหลายช่องทางนะวันนี้กลับมาเจอกันช่องหลักอีกเช่นเดิมนะมาเจอกันเลยกับ พี่เสือนะ พี่เสือโทนี่นะเพื่อนนะเออ fortune tiger นะใครไม่เกอร์ fortune tiger พี่เสือแบบดุดันไม่เกรงใจใครอะเพื่อนมากันเลย มาเฉลิมจะรองกับวันนี้นะกลับมาช่องเดิมผมนะ ทุนเก้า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 นะขอเลขสวยๆเปิดประเดิมช่องวันแรกเออก่อนจะส่งท้ายปีเนี่ยขอประเดิมช่องวันแรกหน่อยนะเพื่อน ไปกันเลย ผมได้ลงสูตรไปแล้วนะในช่องทางเอ่อ ช่องหลักเอ้ยช่องรองผมนะเพื่อนนะเฮียหมี วี หนึ่งกับเฮียหมีเป็นนัก YouTube นะ มีสูตรบ้างไหม เล่นซ้ำให้ดูเลยละกันนะเพื่อนนะ เอาเป็นสูตรไล่เบ็ดเลยละกันนะเพื่อนนะเออมีไล่เบ็ดเปิดปิดล่อเยอะแยะมากมายนะเพื่อนนะผมจะไล่ใช้สูตรนั้นไปเลยนะขอล้างเกลือก่อน bet ห้ากำลังดีนะล้างเกลือไปเลยสิบทีแบบกดเองนะเพื่อนนะสิบทีแบบกดเองนะ no turbo กดเองแบบ no turbo ไปเลย กดไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะพอใจนะเพื่อนนะรู้สึกว่าเกลือมันหายออกไปจากช่อง ตู้นี้แล้วแล้วเราก็ซัดกันเลยนะ เอ่อดูความเค็มเอ้าอันนี้มันไม่ใช่ความเค็มนะเนี่ย ล้างเกลือยังไง ให้ไม่มีเกลือนะเพื่อนนะอย่าบอกนะว่าเต็มแผงอาจจะเสียดายจัดๆ อย่าบอกนะว่ามาถึงเต็มแผงเลยอาจจะเริ่มจัดกลับมาให้เต็มแผงเบ็ดห้าบาทแต่ละสองร้อยห้าสิบ ไปกันต่อเลยนะเพื่อนนะมัน super mega ไปเลยว่ะ วันนี้เริ่มต้นมาดีนะเพื่อนนะ โอ้โห super mega มาให้เลยนะแสดงว่าตู้นี้ไม่มีเกลือละไปกันเลย เริ่มที่ bet เท่าไหร่กันดีสามสิบไปเลยนะเพื่อนนะวันนี้มาทุนเก้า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 นะเดิมเลขสวยให้ช่องเก่ากลับมาหน่อยละแปดสิบทีเปิดเทอร์โบซิ่งเข้าไปเลย วันนี้มาดีแล้วโยนซองรัวๆได้หรือเปล่าล่ะเออมาเล่นตามโมรทาที่แจกให้ในกลุ่มนะเพื่อนนะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยอัปเดตนะอาจแบบว่าแตกเกมไหนผมก็จะบอกมาในกลุ่มนะ เออ มีแจกคูปองด้วยนะเพื่อนๆเออ ช่องทางนี้อาจจะไม่รู้กันนะเพราะว่าผมไปลงช่องรองผมมาเอ้าส้มมาอีกหนึ่ง ไอเสือเต้นแบบดุดันไม่เกรงใจใครนะเพื่อนนะ fortune tiger ดุดันไม่เกรงใจใครไปกันต่อ สามสิบบาทเต็มแผงเปล่าเอาไปไอ้ส้มมัน easy นะเพื่อนนะไอตัวส้มนี่มัน easy สุดละ บวกมาเก้าร้อยก่อน โดดยับยับเปิดปิดรอบไปหนึ่งที เปิดปิดรอบไปหนึ่งทีขอทองคำได้ไหมได้ทองคำได้แพงกว่าได้ส้มเต็มแผงอีกนะเออ ขอก้อนทองคำได้ไหมล่ะทองคำมันได้แพงกว่าส้มเต็มแผงนะ ไหลลงมา ลุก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 ลงมา ไอเสือยิ้ม ยังไง ยิ้มแบบมีเลสไนแบบนี้ เออ เอามาก่อนดิตัวถูกตัวแพงก็เอามาก่อนนะ รู้สึกว่าเริ่มห่างหายเอายังไม่โดดยังไม่โดดอีกที กดเข้าไป ตอนนี้บวกมาสามร้อยอยู่นะเพื่อนนะ บวกมาสี่สามร้อยแล้วสี่สิบครึ่งทางสุดท้าย ครึ่งทางสุดท้ายของ bet สามสิบนะเดี๋ยวขึ้นไป bet ห้าสิบกันเลยนะเพื่อนนะขอจบที่ bet หนึ่งร้อยเลยละกันว่ะวันเนี้ย เออประเดิมช่องใหม่ทุนเก้าเก้าเก้านะเพื่อนนะมาแบบสวยงาม กดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อนนะผมกลับมาแล้วนะเออกลับมาลงคลิปช่องนี้แล้วนะจนกว่า YouTube จะใจร้ายกับผมอีกทีหนึ่งนะ เออก็จะกลับไปลงช่องรองเหมือนเดิมเออแต่ตอนนี้เจอกันช่องทางนี้ยาวๆนะเพื่อนนะจนกว่าเขาจะใจร้ายกับผมแหละ กดเข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะเพื่อนนะมีแจกคูปองนะเออแจกคูปองด้วยนะในกลุ่มนะ ใครอยากร่วมกิจกรรมนะก็เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะเพื่อนนะผมตอบช้าอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะเพื่อนนะปั่นๆอะไรอยู่แถวนี้แหละนะเออปั่นเกมอื่นอยู่ก็ได้นะเออ สิบสามทีก็กดหยุดไปเลยนะเลขสวยเลขดีขึ้นไปห้าสิบทีเลยละกันนะห้าสิบบาทห้าสิบทีนะเปิดปิดรอบไปหนึ่งทีนะเพื่อนนะ อยากตามมาเล่นเกมนะลิงก์เล่นเกมใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อน ตามเข้ามาเล่นกันได้นะตามเข้ามาแตกแบบนี้ได้เลยนะโบนัสไทม์อัปเดตให้ในกลุ่มนะเพื่อนนะ เอ่อช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยได้อัปเดตแล้วนะเพื่อนนะผมยุ่งๆอยู่กับเกมใหม่นะเพื่อนนะหาเวลาแตกมันยังไม่ได้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะอัพให้เร็วๆนี้แน่นอนนะ มีกิจกรรมสำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่ด้วยนะเพื่อนนะสำหรับใครที่แบบอยากเข้ามาลองเล่นเกมดูนะ อยากเข้ามาลองงัดกับไอเสือแบบดุดันดูนะเพื่อนนะลิงก์เล่นเกมใต้คอมเมนต์เลยนะเพื่อนนะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆที่มาใหม่ด้วยนะ เออกดเข้ามาดูก่อนได้เลย ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรอกนะเพื่อนนะแค่เอามาแชร์กันเฉยๆนะผมก็โดนตบอยู่เป็นประจำอ่ะนี่ไงล่ะก้อนทองมาก่อนแล้วเออเอาก่อน ผมก็โดนตบอยู่เป็นประจำแล้วนะย้อนกลับไปดูคลิปผมได้นะเกลือไม่เกลือผมลงหมดนะเพื่อน ได้บ้างเกลือบ้างอะนะ ก็ตามสภาพไปเอ้ย เดี๋ยวขอจบที่ bet ร้อยเลยนะเพื่อน ขึ้นไปร้อยเลยดีหรือเปล่าล่ะ ยังไงยังไงขึ้นไปหนึ่งร้อยเลยได้หรือเปล่าล่ะ เอาไอ้ก้อนทองคำมาเองขอซิงซิง ขอซิงซิง ยังไม่ค่อยโดดเลยนะเพื่อนนะโดดมาแต่แบบ ไอ้ส้มซิ่งอ่ะ เออกับโดด bet ห้าตอนแรกนั่นแหละ ส้มซิ่งไอ้ส้มซิ่ง เปิดปิดล้อ เปิดปิดล้อ เปิดปิดล้อสามทีติดเออไอ้เขียวซิ่งเทอร์โบมา ขอโดดขอโดดโดด ขอโดดโดด ตอนนี้ยังบวกไม่เยอะเลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวขอโดดโดดขึ้นไป bet ห้าหน่อยดิ ขอโดดโดดแบบ เออเอามาก่อน ขอโดดโดดขึ้นไป bet ร้อยแล้วเพื่อนนะขอจัดกันที่ bet ร้อยบาทห้าสิบทีแบบเปิดเทอร์โบไปเลย ขอโดดโดดขอเสือโดดแบบดุดันได้ปะ ขอโดดแบบดุดันได้ปะ นานๆโดดทีจัดให้ผมหน่อยดี นานๆนานๆพี่เขาจะโดดทีนึงนะพี่เขาโดดแบบดุดันให้ผมได้ปะล่ะ โดดแบบดุดันให้ผมได้ปะล่ะยังไม่มานะ กอดอกกอดเข่าใส่ไปก่อนมา เหลือจะเชื่อนะไอเสือตัวนี้ ผ่านยี่สิบทีแรกไปละ ผ่านยี่สิบทีแรกไปแล้วจะโดดหรือเปล่ามาเลยหรือเปล่าเอาก้อนทองใหญ่ เอาถุงทองใหญ่มา เข้าแล้วก็แตกให้ผมด้วยนะไม่ใช่มาแบบสองสามแถวอย่างนี้ไม่เอานะ ขอแบบฉ่ำวาวหน่อยนะเพื่อนเต็มแผงไปนะ อีกอันเดียวเท่านั้นเต็มแผงไปอึ๊บถุงทองโอเคมาเลยนะเพื่อนนะหนึ่งหมื่น มาเลยแล้วกันนะเออกว่าจะมาฮัลโหล ถอนได้เลยนะครับผมนะบอกเลยแตกไปหมื่นแบบนี้นะ จัดไปเลยละกัน หนึ่งหมื่น หนีได้หนีนะเพื่อนนะ ขอกดเองสักสามที ล้างความเกลือออกจากไป หนีได้เลยนะเพื่อนแตกแล้วนะเออผมไปนะเพื่อน ตัดไปสองหมื่นดีกดไปอีกห้าทีไปเอาเศษไปเล่นนะเพื่อนนะ เอาสองหมื่นนี่แหละเอออีกหนึ่งทีไปได้ได้อยู่ โอเค นะ ก็เอามาอีกห้าร้อยอ่ะช่างมันเถอะนะก็ถือว่าเป็นค่าขนมไป แตกหนักแตกเต็มแบบนี้ไปเลยนะเพื่อนนะ ฝากกันไปด้วยนะกับช่องของผมนะเฮียหมีฟรีสปินนะกลับมาลงคลิปช่องหลักช่องนี้แล้วนะเพื่อนนะ ก็กดไลค์กดแชร์ subscribe คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะอยากให้ผมจัดสูตรไหนให้ดูนะเพื่อนๆนะ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบวกมาหมื่นเน้นๆนะเพื่อนนะทุนเก้าเก้านะฉลองกลับมาช่องหลักนะเออฝากกันไปด้วยนะใครอยากตามมาเล่นเกมนะลิงก์เล่นเกมใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมนะมีกิจกรรมให้เพื่อนๆที่มาใหม่ด้วยนะครับผมนะเออก็กดเข้าไปดูก่อนได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ตอนนี้ บ๊ายบาย see you.